สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับเซียนเฒ่า ดูว่าเซียนเฒ่า จะเหมือนเซียนแนบหรือเปล่า ไป เซียนเฒ่าอย่าเดินช้านะ คิดช้าจังเลยเซียนเฒ่าเนี่ย ไป เซียนเฒ่า มาเลข15หรือเปล่า เขากินเลยงั้น อุดมา8มา11โอ้โหแหลกแหลกแหลกเซียนเฒ่าแหลก เซียนเฒ่าแหลกแล้ว ถ้าเซียนเฒ่าแหลกเราขึ้นไปกินดีกว่า ขึ้นกินอย่างเดียวเซียนเฒ่า เอามา เซียนเฒ่าเนี่ย แลกอย่างเดียวเรา ดันไป มา8 8ไม่ดันขึ้น เขาจะต่อหรือเปล่า เอ้าต่อก็ต่อมา ต่อมาเซียนเฒ่า ไม่ต่อ ไม่ต่อเลยเซียนเฒ่าทำไมไม่ต่อล่ะ กินฟรีใช่ไหมเซียนเฒ่า โอ้ย ให้เซียนเฒ่ากินฟรีแล้วเรา อ้าวอย่าบ่นหน้า คิดหน่อยไม่ได้นะ คิดก่อนไม่ได้เลยเซียนเฒ่าเนี่ย กินสิเซียนเฒ่า โอ้เซียนเฒ่าเข้าฮอตกัน มาเซียนเฒ่า เร็วเร็ว เร็ว คนละตัวก็ได้เซียนเฒ่า คนละตัวไปเซียนเฒ่า อ๋อ น่าจะเสมอนะเซียนเฒ่า หนีสิครับ เดี๋ยวสิเซียนเฒ่าเร็วดี หนีสิครับ หนีสิครับเซียนเฒ่า จับกินเลยเซียนเฒ่านี่ ไม่ให้กิน ถอย ไปเข้าฮอตเหมือนกันเซียนเฒ่า เร็ว หมากมันเสมอแล้วเซียนเฒ่า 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 มาแลกมา ถ้าไม่แลกก็จะแลกเอง